เอาละครับคนเดิมวันนี้พบกับผม LucasZ9นะครับวันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ฮะ แจกสคริปต์ Hunty Zombie นะครับไปทำไอ อีเวนต์ใหม่เผื่อใครแบบ ไม่มีตังค์ซื้อแบบขี้เกียจฟาร์มแบบ เล่นมือซื้อเคียวไง ใช้สคริปต์ได้นะคนดูแล้วก็ ทำภารกิจ 2.0 เจ็บที่ ผิดลง ไอ้ทำภารกิจดาวคู่ ไอ้ไม่ใช่มีดสั้นคู่ ไม่รู้เรื่องอย่างนี้หรือเปล่าแต่ไม่ได้ใช่ เนี่ย1.5 ล้าน อันนี้1 ล้าน ให้คนดู สคริปต์นี้ครบจบที่ผมจะ แปะลิงก์สคริปต์ไว้ในใต้เมนครับ แล้วผมจะมาสอนรันสคริปต์ auto แบบ เราปล่อยจอแบบไปทำอย่างอื่นได้เลยครับมันจะรันได้เอง เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราปล่อยจอไปเลย เข้าใจป่ะคนดูปล่อยจอ คนดูได้ปะ เนี่ยค่ารวมมอนอัตโนมัติคิว auto กดทางออก auto แบบไอแบบอย่างเช่นไอโรงเรียนใช่ปะ มันจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ให้เองครับ อันนี้เลือกแผนที่ที่แบบเห็นตอนต้นคลิป อันนี้ teleport ไม่จำเป็นอันนี้ warp ไปหาเพื่อน อันนี้ตั้งความเร็วกระโดด อันนี้ปรับ FPS frame rate อะไรไม่ใช่นั่น ตรงนี้ปรับภาษาไทยได้นะครับ ตอนแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนี่คือ แต่ด้านบนสุดที่ผมปรับเป็นภาษาไทย เนี่ยปรับสีได้นะคนดู คนดูไม่ตัด เอามาคนดูก็จบแล้วมาเดี๋ยวผมจะมาสอนรัน auto script เองอัตโนมัติ มา และคนดูหาสคริปต์มา ที่เราจะไอ้รัน สคริปต์นี้เดี๋ยวผมแจกนะ เดี๋ยวผมแจกในใต้เมนที่ผมบอกไอ้สคริปต์ที่ผมใช้ต้นคลิป ดูได้สคริปต์แล้วใช่ไหม คนดูเข้าเว็บนี้มา เดี๋ยวผมไอ้แปะลิงก์เว็บนี้ให้ ไอ้ใต้คลิป คนดูได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม คนดู เอาตรงนี้เลยตั้งชื่อไอ้ไฟล์เรา ผมตั้งเผื่อนะ คนดูแล้วก็กดตามผมนะ ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด แล้วกดรายการดาวน์โหลด ไปขึ้นมีให้แล้วแหละ กดมาตรงไฟล์นะคนดู แล้วก็กด ง่ายสุดรายการดาวน์โหลด เนี่ยคนดูเห็นปะ ซอมบี้ เห็นไหม ซอมบี้ คนดูกดคำว่าไอ้คัดลอกหนึ่งรายการหรือย้ายก็ได้ ผมจะกดคัดลอกไป ในไอโฟนของฉัน เดลต้า คำว่าเดลต้า เดลต้า คนดูเห็นปะ ออโต้ อันแรก แล้วกดค้าง แล้วกดวาง